สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม ไลน์ แอท เซเว่นMscore ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยนะครับช่วงนี้เจอกันทุกวันเหมือนเดิมครับกับการวิเคราะห์วันละสามคู่นะครับ มาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ครับสามคู่ที่เลือกมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับแต่เริ่มกันที่ในลาลิกาสเปนกันก่อนครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับบาเลนเซียอันดับแปดจะเปิดบ้านเจอกับโอซาซูน่าครับบาเลนเซียเนี่ยมีอยู่สี่สิบสามแต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้เรอัลมาดริดมาศูนย์ต่อสามนะครับคืนวันนี้เนี่ยโคเซกายาติดโทษแบนนะครับรวมไปถึงลีกังอินครับ ดาวเตะชาวเกาหลีใต้ที่ไปโดนใบแดงจากเกมล่าสุดก็จะโดนโทษแบนเช่นเดียวกันนะครับตัวหลักเป็นดานิเอลปาเรโคครับเจฟเฟรย์กลองด็อกเบียนะครับคาร์ลอสโซแลแล้วก็โรดิโกรวมไปถึงเควินกาเมโรก็มีโอกาสเบียดออกสตาร์ทตัวจริงเช่นเดียวกันครับฝั่งของโอซาซูน่ามีสามสิบห้าแต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับแอตเลติโกมาดริดมาศูนย์ต่อห้านะครับมีโรเบโตตอเรสอินยิโกเปเรสนะครับรวมไปถึงเอนริกที่จะเป็นสามแนวรุกเกมแรกเนี่ยเป็นโอซาซูน่าเปิดบ้านชนะ สามหนึ่ง นะครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้บาเลนเซียเหนือกว่าครับคือบาเลนเซียเนี่ยยังมีลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับดูแล้วเนี่ยพวกเขาน่าจะกลับมาแก้ตัวได้หลังเกมกับมาดริดครับคือจะว่าไปทรงบอลอะไรก็ยังไม่ได้แย่เลยครับเจอโอซาซูน่าผมว่าบาเลนเซียผ่านได้ครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูได้ครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาเที่ยงคืนนะครับขออภัยครับไปที่เวลาสองทุ่มตรงนะครับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอันดับสิบสี่จะเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนิวคาสเซิลเนี่ยมีอยู่สามสิบห้าแต้มเกมล่าสุดบุกชนะเซาท์แฮมป์ตันมาหนึ่งต่อศูนย์นะครับตัวหลักๆเนี่ยจอห์นโจเชลวี่แมตต์ริชชี่นะครับอลองแซงมักซิแมงมิเกลอาเมรอนรวมไปถึงเดอะไวท์เกลก็ยังอยู่ครับฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยเล่นไปแล้วหนึ่งเกมนะครับเกมกลางสัปดาห์ในเกมตกค้างครับบุกไปเสมอแอสตันวิลล่ามา ศูนย์ศูนย์ นะครับชนิดที่โชคร้ายด้วยครับไม่ได้ประตูจากการที่ฮอกอายทำผิดพลาดนะครับตัวหลักๆคงจะเหมือนเดิมครับจอห์นลุนสตามโอลิเวอร์นอร์วูดนะครับข้างหน้าเป็นโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่แล้วก็บิลลี่ชาร์ปครับเกมแรกเป็นนิวคาสเซิลบุกชนะหนึ่งต่อศูนย์นะครับแน่นอนก่อนเกมเนี่ยเขายกให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดบุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยด้วยซ้ำไปครับแต่อย่าลืมว่านิวคาสเซิลเป็นทีมที่เหนียวแน่นในบ้านนะครับก่อนหน้านี้ในบ้านห้าเกมหลังสุดในทุกรายการไม่แพ้เลยนะครับแถมจะว่าไปนิวคาสเซิลก็ยังต้องการคะแนนเพื่อการันตีการปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับผมว่าเกมนี้โอกาสแบ่งแต้มสูงครับซื้อสองมุมเชียร์นิวคาสเซิลไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับปิดท้ายที่เวลาสี่ทุ่มสิบห้าครับพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งเกมนะครับแอสตันวิลล่าทีมรองบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับเชลซีอันดับสี่ครับวิลล่าเนี่ยมีอยู่ยี่สิบหกแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาศูนย์ต่อศูนย์นะครับตัวหลักเหมือนเดิมพวกพวกจอห์นแม็กกินเกรเซเก้นะครับแจ็คเกรลิชฝั่งของเชลซีเนี่ยมีสี่สิบแปดแต้มเกมล่าสุดนี่ก่อนโควิดเปิดบ้านถล่มเอเวอร์ตันมาสี่ต่อศูนย์นะครับตัวหลักๆพวก คืนวันนี้จอร์จินโญ่จะติดโทษแบนนะครับแต่ว่าตรงกลางที่เหลือมาเตโอโควาซิชกองเต้เมสันเมาส์ยังอยู่นะครับแนวรุกก็มีวิลเลียนคริสเตียนพูลิซิชโอลิวิเยชีรูครับเกมแรกที่เจอกันเชลซีเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง นะครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้เชลซีบุกมาเหนือกว่านะครับคือจะว่าไปเชลซีเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบเลยครับเพราะว่าบรรดาทีมที่ย่าง top four ด้วยกันเนี่ยไม่มีทีมไหนชนะเลยนะครับโดยเฉพาะแมนยูเองก็ได้แค่เสมอกับสเปอร์ครับเชฟยูก็เสมอมาด้วยนะครับดังนั้นดูแล้วผมว่าวิลล่าที่จริงฟอร์มเกมกับเชฟยูก็ไม่ได้ดีครับวัดใจเชลซีดีกว่าครับมาเยือนแต่ว่ามองถึงชนะได้เลยครับอยู่ที่ว่าจะหนึ่งหรือสองประตูเชียร์เชลซีนะครับสรุปสามทีมครับชอบไปที่บาเลนเซียนิวคาสเซิลและเชลซีครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา แอท เซเว่น เอ็ม สกอร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ